ขั้นตอนยืนยันการค้ำประกันและคู่สมรส ด้วยไทยดี เข้าเว็บไซต์สหกรณ์หรือ Line OA สหกรณ์ด้วยมือถือของท่าน คลิก Info ระบบยืนยันการค้ำประกัน เมื่ออยู่หน้าระบบให้จิ้มที่ภาพไทยดี ระบบจะพาท่านเข้าแอปไทยดีอัตโนมัติ เมื่อท่านกรอกรหัสแอปไทยดี ที่ท่านได้ตั้งค่าไว้ 8 ตัวเรียบร้อย ระบบจะพาท่านมาหน้ายืนยันการค้ำประกัน คลิกที่ตัวหนังสือสีฟ้าซ้ายมือคำว่าดูและยืนยัน ระบบจะโชว์ข้อมูล ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลก่อนกดยืนยันทุกครั้ง และท่านจะต้องเลื่อนอ่านหนังสือสัญญา จนครบหน้าสุดท้ายท่านถึงจะทำรายการติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างได้ เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้ว ให้ติ๊กตรงคำว่า ข้าพเจ้าผู้ค้ำได้อ่านข้อความข้างต้นในหนังสือสัญญาค้ำประกันฉบับนี้เข้าใจดีแล้ว จึงขอยืนยันว่าเป็นเอกสาร และลายมือชื่อของข้าพเจ้าจริง และกดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันการค้ำประกัน จะมีข้อความเด้งเตือนอีกครั้ง ให้ท่านทำการคลิกที่ปุ่มใช่ จะมีข้อความด้านล่างสุด ขึ้นแสดงว่าท่านได้ยืนยันการค้ำประกันเรียบร้อยแล้ว กรณีผู้กู้คู่สมรส ถ้ามี และผู้ค้ำมาเซ็นเอกสารการกู้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ณ ที่ทำการสหกรณ์ออมทรัพย์การประปาส่วนภูมิภาคจำกัดไม่ต้องทำการยืนยันการค้ำประกันผ่านระบบไทยดี สะดวกรวดเร็วใช้งานง่ายและตอบโจทย์สมาชิก